ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามจับกุมนายกฤษณะอายุ สี่สิบ ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดภูเก็ตซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานพรากผู้เยาว์ เนื่องจากมูลนิธิ For Freedom International ได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์เรื่องจัดสรรเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค แปด และเจ้าหน้าที่หน่วยงานไทเทคเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศเด็กออนไลน์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนจนทราบว่ามีเด็กหญิงอายุ สิบหก ปีเป็นผู้เสียหายจึงได้ทำการสืบสวนสอบสวนจนทราบว่าเด็กหญิงผู้เสียหายมีการรับงานขายบริการทางเพศผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Twitter ในราคาครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งจากการสืบสวนเพิ่มเติมพบว่าเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกฤษณะได้เคยซื้อบริการทางเพศจากเด็กหญิงผู้เสียหายจำนวน สาม ครั้ง พนักงานสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ตจึงได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหารายนี้ ที่สวนเทพปทุมริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลบางปรอกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดปทุมธานีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยบรรยากาศก่อนพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวได้มีขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายชาญยุทธเสวตสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร้อยตำรวจเอกดรตีลุปทูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตและผู้บริหารอบจ.ได้ขึ้นช้างจำนวนเก้าเชือกร่วมขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดปทุมธานี มีการแข่งขันเรือยาวในประเภทต่างๆ ทั้งประเภทเรือยาว ห้าสิบห้า ฝีพาย สี่สิบ ฝีพาย และ สามสิบ ฝีพาย และประเภทเรือพายม้า หรือเรือท้องถิ่น สิบ ฝีพาย งานแข่งขันเรือยาวประเพณีเที่ยวชมฟรีตลอดงาน และเลือกชมชิมช็อปกับมหกรรมตลาดนัดบัวหลวงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ร้านค้า เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ที่วัดนครสวรรค์พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ กิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำผู้เข้าร่วมพิธีตักบาตร โดยมีพระสงฆ์และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูปรับบิณฑบาตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี รวมทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม นางสาวสุวัชรีศรีกัมพีร์ นายอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำรวจจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประชาชนจิตอาสา ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันปลูกต้นไม้ที่บริเวณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เกษตรผสมผสาน นาพ่อ วัดหนองกระดูกเนื้อ อำเภอลาดยาว เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพป่าไม้ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ รักษาระบบนิเวศทางสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับประชาชนในพื้นที่ หลังจากนั้นได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาคืนสู่ธรรมชาติ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม กลุ่มอาชีวะภักดีร่วมกับประชาชน จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติรำลึกไท้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธี ร่วมปั่นจักรยานในครั้งนี้ โดยมีนักปั่นจักรยานกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน ร่วมออกสตาร์ทจากหอประชุมกองทัพเรือ ขึ้นสะพานพระราม แปด มายังลานพระบรมรูปทรงม้า อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า มุ่งไปสนามหลวง และไปสิ้นสุดที่บริเวณหน้ากระทรวงกลาโหม บริเวณพระบรมมหาราชวัง เพื่อร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี โดยกลุ่มอาชีวะภักดีกล่าวว่าวันนี้อาชีวะรวมทุกสถาบัน มาร่วมการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ร่วมปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติ โครงการ Bright Memory ภาค สอง โดยครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้สังคมได้รู้ว่าไม่ใช่มีเพียงความรุนแรงอย่างเดียว แต่มีความจงรักภักดี ดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ แปดพันหกร้อย ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษ ระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง สอง ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ ห้า ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม สิบสอง ช่องจราจร เป็น ยี่สิบเจ็ด ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้น ท่าเรือแหลมฉบังมีศักยภาพของระบบการขนส่งที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งผลิตและโซนต่างๆได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่มีความสะดวกในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางบกทั้งทางรถยนต์และรถไฟ ในด้านการลำเลียงทางรถไฟท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนมาเป็นการขนส่งทางรางเพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศและผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้นโดยออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆติดตั้งปั้นจั่นชนิดเดินบนรางขนาดใหญ่ให้สามารถขนถ่ายตู้สินค้าได้คราวละหลายๆขบวนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการขนส่งทางน้ำด้วยเรือลำเลียงและเรือเดินทะเลชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับภาคใต้และการลำเลียงทางแม่น้ำสายต่างๆรวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโครงการท่าเรือชายฝั่งเอขึ้น เพื่อให้บริการขนถ่ายตู้สินค้าสำหรับเรือสินค้าชายฝั่งและเรือลำเลียงโดยเฉพาะ อันเป็นการสนับสนุนนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งทางถนนสู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้าทั้งทางรถยนต์และรถไฟเพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้นปีละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคารโดยไม่ต้องมีห้องควบคุมอยู่บนตัวเครนอันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียจากเหนือสู่ใต้ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซียจากตะวันออกมายังตะวันตกตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมาและยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และเพื่อการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สามจึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคตเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งและคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบังสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่าเทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป สิบ ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังมุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียวโดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่หนึ่งร้อยไร่มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่นได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่องและร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลนในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบกทางน้ำและทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลกเชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีพี่ๆน้องๆนะไม่ได้ให้เรียกคุณป้าคุณตาคุณยายนะให้เรียกพี่ๆน้องๆนะอ่าแล้วก็มาสวัสดีพี่ๆน้องๆแล้วก็ทุกๆท่านเนี่ยก็
ค่ะต้องเรียกพี่ๆน้องๆ
ก็เห็น เห็นผมมาก็พี่ๆเขาก็รู้สึกดีใจนะเราก็ไปไหว้เกือบทุกกลุ่มเลยที่เขานั่งอยู่เป็นกลุ่มๆแล้วก็ทักทายแล้วก็พี่ๆเขาก็อยากถ่ายรูปด้วยวันนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเออพี่ๆเขาเอ่อดีใจที่เราได้มานะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีแล้วเราก็ควรจะต้องมาอยู่เป็นเนืองๆนะครับเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้ขาดขาดความรู้สึกซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืม ค่ะอย่างกิจกรรมในวันนี้อะค่ะพี่เอ๋เราทำอะไรกับบ้างร่วมกับชุมชนบ้างอะคะ
ครับ ต้องเริ่มจาก ต้นของปีงบประมาณนะครับเราก็ได้เดินทางมามอบเงินนะครับเพื่อเป็นทุนในการอาหารกลางวันที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยที่ที่คุณคุณพี่ๆน้องๆที่ได้ทานอาหาร
ค่ะ อืม
กันอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยคือคือทุนจากที่ท่าเรือมอบนะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่เป็นอุปกรณ์นะฮะที่ที่เป็นดอกไม้จันทร์นะครับเราก็มามอบแล้วก็ในสิ่งที่เป็นดอกไม้จันทร์เนี่ยทาง
ก็ อืมค่ะ ค่ะ
ทางโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้ทำคุณประโยชน์นะครับก็นำสิ่งที่พี่ๆน้องๆได้ทำดอกไม้จันทร์เนี่ยนอกจากจะฆ่าเวลาแล้วนะครับได้มาพบปะเจอกันแล้วพูดคุยโดยไม่มีความเหงาสำหรับผู้สูงอายุ
อืมค่ะ
นะครับ ก็ยังทำคุณประโยชน์อีกประการหนึ่งก็คือเอ่อใครก็ตามที่มีความขัดสนหรือมีความทุกข์ในเรื่องของการจัดงานขาวดำนะครับแล้วขาดในตัวของ
อ๋อค่ะ
ดอกไม้จันทร์ก็สามารถใช่ใช่ก็สามารถที่จะมาขอรับดอกไม้จันทร์จากโรงเรียนแห่งนี้ได้ครับ
ดอกไม้จันทร์ก็แพงอยู่ ค่ะในช่วงของกิจกรรมเนี่ยค่ะพี่เอ๋อย่างเช่นวันนี้เรามาเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีกิจกรรมการเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุทำกิจกรรมกับผู้สูงอายุในชุมชนที่อยู่โดยรอบเราเนี่ย
ใช่ครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยเราทำกันกี่ครั้งอะคะ
จริงๆเราก่อนหน้านี้เราคือเราได้มอบอุปกรณ์กับทุนนะครับ
อืม ค่ะ
หลายๆชุมชนที่ได้รับไปแล้วนะครับผมเองผมก็มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยจะท้ายปีงบประมาณเพราะฉะนั้นืในสิ่งที่ต้นปีงบประมาณที่เราเดินทางมามอบให้อะไรต่างๆเนี่ยเรามีความจำเป็นต้องมาพูดคุยนะครับในสิ่งที่เราเอ่อมอบให้ไปแล้วเนี่ยมีความพอไหมนะครับถ้าไม่พอเพียงพอยังไงเราจะได้กลับไปพิจารณาต่อว่าควรจะสนับสนุนอะไรยังไงนะฮะก็เป็นแผนงานของปีงบประมาณ
อ ม อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เจ็ดค่ะอย่างในปี
นะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่ะดอกไม้จันทร์ที่ผลิตจากโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้เนี่ยคร่าวๆเนี่ยมากแค่ไหนอะคะ
ก็ถือว่าเมื่อกี้ที่เห็นจาก ข้างหลังนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งถุงคือคือร้อยชิ้น
หนึ่งถุงคือหนึ่งร้อยชิ้น
นะครับ ผมจะ เอาง่ายๆเลยนะผมจะยกตัวอย่างอยู่เคสหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อที่วัดที่ ก้นอ่าวนะครับ ได้มรณภาพนะครับ
อืมอืม
ทางชุมชนแห่งนี้เองเพราะว่าวันนั้นเป็นงาน พระคุณเจ้าระดับสูงถูกไหมฮะมันต้องมีคนแขกเกลือมากมายแน่
ก็ต้องใช้ดอกไม้จันทร์เยอะ
ต้องใช้ดอกไม้เยอะมากชุมชนแห่งนี้ได้นำสิ่งที่ทำนี้ไปมอบให้กับทางวัดนะครับ
โรงเรียนแห่งนี้นี่เป็นชุมชนตัวอย่างของจังหวัดชลบุรีด้วยไหมคะในการที่ว่าสามารถพึ่งพาตัวเองแล้วก็สามารถรวมผู้สูงอายุเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆด้วยกันอย่างเงี้ย
คือแห่งนี้น่าจะเป็นชุมชนต้นๆที่เป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยค่ะนอกจากการสนับสนุนผู้สูงอายุในเรื่องของดอกไม้จันทร์แล้วเนี่ยเรามีการทำกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะเช่นพาไปทัศนศึกษาหรือว่าพาไปดูอะไรที่มันกว้างขึ้นนะคะ
ในแต่ละปีนะครับก็มีการคิดโครงการออกมานะครับโดยการพูดคุยกับทางชุมชนว่ามีความประสงค์ที่จะรับ ข้อมูลในเรื่องสิ่งใดอะไรเงี้ยแล้วก็จัดมาเป็นแผนงานในแต่ละปีนะฮะ
อืมอืม
ก็มีการนำชุมชนไปดูงานนะครับแล้วก็มียกตัวอย่างสำหรับปีนี้เลยก็ได้ที่ผ่านมาก็มีชุมชนอื่นนะครับที่เราสนับสนุนในเรื่องของ ของอาชีพนะครับก็คือการทำหนังไก่
อ๋อก่อนหน้านี้เราไปทำหนังไก่กันมาแล้วอืมค่ะ
นะครับใช่ใช่ใช่ เราพยายามเอ่อทำให้มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ให้ดูเทรนด์ของของของตลาดนะครับว่า มีความต้องการในเรื่องของสิ่งใดเราก็จะนำความรู้สิ่งนั้นมอบให้กับชุมชนฮะ
ค่ะแล้วเรื่องของการทำดอกไม้จันทร์เนี่ยค่ะเราหาบุคลากรหรือว่าวิทยากรที่ไหนมาช่วยสอนผู้สูงอายุอะค่ะ
คือก่อนหน้านี้ทางทางชุมชนเนี่ยก็ก็มีนะครับก็มีเอ่อคนที่เป็น เป็น เป็นครูอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีมีการสื่อสารต่อซึ่งจริงๆถ้าถามว่า
อ๋อ
การทำดอกไม้จันทน์ทำยากไหมนะครับผมก็อาจจะต้องตอบว่าทำไม่ยากเพราะวันนั้นผมได้มาทดลองทำแล้ว
ค่ะ
นะครับก็เป็นการจับจีบกับเป็นการประกอบนะครับเทียนหรืออะไรต่างๆให้เป็นดอกไม้จันทน์ซึ่งก็ไม่ได้มีความยากเกินความสามารถนะฮะ
อืม ทำไมเราถึงเลือกที่จะสนับสนุนในเรื่องของดอกไม้จันทน์ค่ะ
คือเราคงต้องบอกว่าเราสนับสนุนในกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ
อืม
แต่ก็เล็งเห็นถึงดอกไม้จันทน์ก็มีความสำคัญ
แล้วมันใช้จริง
แล้วมันใช้จริงแล้วมันเป็นประโยชน์จริงๆเป็นเอ่อ เป็นบุญกุศลจริงๆนะครับ
ค่ะ พี่เอ๋เป็นเพิ่งจะเข้ามาดูตรงนี้ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้เนี่ยการลงพื้นที่มาดูแลชุมชนสังคมด้านต่างๆเนี่ย
ครับ
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาสามารถประมวลอะไรได้บ้างอะค่ะ
คือเราเห็นนะครับก่อนอื่นต้องต้องต้องสิ่งที่เราเห็นก่อนนะครับเราเห็นถึงความสุข ของชุมชนที่เราลงไปทุกๆชุมชนนะครับว่า
ค่ะ
ทุกชุมชนเนี่ยพอได้รับกิจกรรมดีๆจากเราเนี่ยเราเห็นถึงความสุขของเขา
อืม
การตอบรับของเขาว่าเขามีความสุขที่เรา ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยได้หยิบยื่นนะในสิ่งดีๆให้กับเขานะครับสองเราก็มองว่า ในสิ่งที่ชุมชนโดยรอบท่าเรือเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันต้องมีความต่อเนื่อง
อืม
นะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำหนึ่งปีแล้วเราหยุด ความต่อเนื่องในชีวิตของของชุมชนก็ไม่มีความต่อเนื่องเช่นกันแต่ในขณะเดียวกันท่าเรือแหลมฉบังเองมันก็ต้องอยู่ยาวตลอดไปคือทั้งสองส่วนนี้จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
ค่ะ อืม มันต้องเดินไปด้วยกัน ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน